ในบรรดาตำนานผีพื้นบ้านไทย ไม่มีผีตนไหนที่คนพูดถึงบ่อยเท่า ผีกระสือ เพราะเพียงแค่เอ่ยชื่อขึ้นมา ภาพของดวงไฟสีแดงลอยวับวับแวมแวมกลางท้องนาในยามค่ำคืน ก็ผุดขึ้นมาในใจทันที ผีกระสือไม่ใช่เพียงผีที่ถูกเล่าขานเพื่อข่มขวัญเด็กๆให้กลัวความมืด แต่เป็นภาพแทนของความเชื่อดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน บางพื้นที่เชื่อว่ากระสือมีอยู่จริง เคยพบเห็น และบางครั้งก็อธิบายด้วยเหตุผลทางธรรมชาติไม่ได้เสียทีเดียว ผีกระสือในความเข้าใจของชาวบ้าน มักถูกบรรยายว่าเป็นหญิงสาวที่มีชีวิตอยู่ในเวลากลางวันเหมือนคนธรรมดา แต่เมื่อถึงยามค่ำคืน วิญญาณของเธอจะออกจากร่าง กลายเป็นเพียงหัวที่ลอยได้ มีเครื่องในห้อยระยงระยาง และเปล่งแสงวาบออกมาราวกับลูกไฟ บินวนเวียนไปตามทุ่งนา ป่าไผ่ หรือคอกสัตว์ เพื่อหาเหยื่อที่เป็นของสด เลือด หรือเนื้อดิบๆ บางตำนานเล่าว่า กระสือชอบกินของเน่าเสีย น้ำคาวปลา เลือดไก่ และแม้แต่ทารกแรกเกิด ความน่ากลัวนี้เองที่ทำให้กระสือกลายเป็นผีที่ผู้หญิงมักถูกโยงถึง หากมีใครในหมู่บ้าน ป่วยผิวซีด ดวงตาแดง หรือแอบออกไปในยามดึกโดยไม่รู้ว่าไปทำอะไร มักจะถูกสงสัยว่าเป็นกระสือ ในอดีตที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ชาวบ้านที่ออกไปกลางทุ่งตอนกลางคืน มักเห็นแสงประหลาดลอยไปมา ซึ่งปัจจุบันบางคนอธิบายว่า อาจเป็นเพียงฟอสฟอรัสจากซากพืชซากสัตว์ หรือไฟพะเนียงจากก๊าซธรรมชาติ แต่ในสายตาคนโบราณ สิ่งนั้นคือดวงไฟของผีกระสือ และเมื่อมีการเล่าปากต่อปาก ความสยองก็ทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ ตำนานผีกระสือยังมีรากมาจากความเชื่อเรื่องเวทมนต์และไสยศาสตร์ ว่ากันว่าผู้หญิงบางคนที่เรียนคาถาอาคมผิดครู หรือทำพิธีผิดพลาด จะถูกคำสาปให้กลายเป็นกระสือไปชั่วชีวิต กลางวันใช้ชีวิตเป็นหญิงชาวบ้านธรรมดา แต่กลางคืนต้องทนทุกข์กลายเป็นผีหิวโหยที่ไม่เคยอิ่ม ความเชื่อเช่นนี้ทำให้กระสือไม่ใช่เพียงผีธรรมดา แต่คือบทเรียนทางสังคมที่เตือนให้คนเคารพครูบาอาจารย์ และไม่เล่นกับสิ่งที่เกินกำลัง แม้จะน่ากลัว แต่กระสือก็ถูกเล่าผสมผสานกับชีวิตจริงของผู้คนในหมู่บ้าน เรื่องเล่าว่าคนที่เจอกระสือมักได้ยินเสียงลมพัดวูบวูบก่อนเห็นดวงไฟลอยมาใกล้ หากใครเคราะห์ร้ายถูกพบ กระสืออาจลงมากัดกินเลือดสัตว์ในคอก ทำให้วัวควายล้มป่วย หรือแม้แต่เข้าไปในบ้านเพื่อเลียเลือดหญิงที่เพิ่งคลอดลูก เพื่อดับความหิวโหย หลายครอบครัวในชนบทจึงต้องหาวิธีป้องกัน เช่นการผูกหนามแหลมรอบบ้าน การแขวนหุ่นฟาง หรือใช้ของขลังอย่างตะกรุดและยันไล่ผี ในบางชุมชน ความเชื่อเรื่องกระสือยังผูกพันกับความเชื่อในการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เชื่อว่าหากหญิงที่เป็นกระสือใกล้สิ้นลม เธอต้องถ่ายตะกอนผี หรือไฟในท้องออกสู่ผู้หญิงอีกคน หากไม่ถ่าย กระสือจะตายไปพร้อมความทรมาน แต่หากถ่ายสำเร็จ กระสือรุ่นใหม่ก็จะเกิดขึ้นต่อไป ผีกระสือไม่เพียงเป็นตำนานที่เล่ากันรอบกองไฟ แต่ยังถูกนำมาใช้ในวรรณกรรม ภาพยนตร์ และละครหลายเรื่อง จนถึงภาพยนตร์ร่วมสมัยที่ตีความกระสือในมุมใหม่ๆ บางเรื่องสะท้อนให้เห็นว่ากระสืออาจไม่ได้เลวร้ายเสมอไป แต่คือหญิงสาวผู้ต้องคำสาปที่อยากใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดา เพียงแต่ไม่อาจหลุดพ้นจากโชคชะตาที่ติดตามเธออยู่ การตีความหลากหลายนี้ทำให้กระสือกลายเป็นผีที่มีมิติ ไม่ได้มีแต่ความสยอง แต่ยังมีความเศร้าและความเวทนาปะปนอยู่ด้วย เมื่อเรามองลึกลงไป ตำนานผีกระสือคือการสะท้อนสังคมไทย ในยุคที่ผู้คนยังอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เต็มไปด้วยความเชื่อเรื่องวิญญาณและไสยศาสตร์ และยังเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งลี้ลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ความน่ากลัวของมันจึงไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ แต่คือบรรยากาศของความไม่รู้ และความมืดที่รายล้อม กว่าร้อยปีที่ผ่านมา แม้ในยุคปัจจุบันที่มีไฟฟ้าสว่างไสวและวิทยาศาสตร์ก้าวไกล ผู้คนในชนบทยังคงบอกเล่าเรื่องไฟแสงประหลาดที่ลอยกลางทุ่ง หรือเสียงสัตว์ร้องโหยหวนโดยไม่มีเหตุผล ผีกระสือจึงดังดำรงอยู่ในความเชื่อของผู้คน เป็นเรื่องเล่าที่ทำให้เราตระหนักถึงพลังของจินตนาการและวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา ท้ายที่สุด ไม่ว่าผีกระสือจะมีอยู่จริงหรือไม่ เรื่องเล่าของมันก็ทำให้เราเห็นว่าความกลัวคือส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ ความกลัวผลักดันให้เราสร้างเรื่องราวเพื่ออธิบายสิ่งที่ไม่เข้าใจ และเรื่องราวเหล่านี้ที่ทำให้เราเรียนรู้ถึงวิถีชีวิต ความเชื่อ และความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติในอดีต เมื่อแสงไฟสีแดงลอยวาบขึ้นมาในจินตนาการของเราอีกครั้ง มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่คือมรดกของความเชื่อที่สืบต่อมาอย่างไม่มีวันตาย